อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทำ
เดี๋ยวสิ
มื้อเช้านะคะ จะเป็นตอนนี้เรากำลังอะไรดีอะ โอ้ยควัน <laughs> ตอนนี้กำลัง ต้มนะคะ จะเป็นต้ม ขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งได้ไหมอะ
คนขึ้นไม่มีเสียงกัน
<laughs> อ่า นี่เป็นเรากำลัง
รถไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงไหนเขาตกลงมา
ตุ๋นหัวหอม หอมใหญ่
ตรงไหนล่ะ
ใช่
อ๋อ
หอมใหญ่กำลังเดือดเลยอะ ไหนดูซิ นี่หอมใหญ่ รู้สึกว่าชิ้นใหญ่มากเลยอะ
รถกระโดดลงมาจากจุดนี้
ทำไม่เป็นเหมือนกัน
แล้วไงคนตายแล้วตรงมุมนี้เหรอ
ก็ต้มน่าจะต้มให้เปื่อยอะค่ะ
เออรถบรรทุกคงจะชนที่แคบตรงนี้
หัวหอมทำให้หวาน อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราอุ๊ย
มันเป็นไปได้
ร้อน หืม
ลองเดินไปดู
เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดหอม ซึ่งมัน สุกยากนะคะ นี่เห็ดหอม ใส่ยังไงมีมือเดียว อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย ขออนุญาตใช้มือนะ อ่า เห็ดหอม เห็ดหอม ซึ่งวันนี้เราจะมากินเมนูสุขภาพ ก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรม สามวัน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ใส่เห็ดหอมแล้ว แล้วเราก็ ใส่เห็ด
ลาสันครับ
Angel Mushroom ลงไป เห็ดนางฟ้านั่นเอง เออ แล้วจะใส่แยกกันทำไมวะ
นะ
อ่า โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย <laughs> กระเด็นอ่ะ โอเค เดี๋ยวคนนิดนึง
เฮ้ยคุณครับเซ็นชื่อด้วยครับ
ทัพพีอยู่ไหนไม่รู้
โอ้แรมซี่อยู่ไหนเขารู้จักฉันค่ะ
ขี้เกียจลุกไปหยิบ
ผมว่าแทนนะแรมซี่ลาป่วยแล้วคุณต้องเซ็นชื่อ
อ่าวันนี้เป็นเมนูสุขภาพครบห้าหมู่
ท่าทางฉันน่ากลัวงั้นเหรอฮะ
อย่าว่ากันเลยครับ มันเป็นระเบียบนะ
เรียบร้อย จริงๆชอบทำอาหาร
ก็ได้แค่ฝันละ
ถ้ามีห้องครัวเนี่ยจะดีมากๆเลย อยากได้ห้องครัวมากเลย
ฝากดูเรื่องเซ็นชื่อนะ
บ้านใครว่างบอกได้นะคะ เดี๋ยวไปทำให้ทาน
นายชั้นสามสิบเก้าให้เอาของไปให้เขา
ก็จะทำแบบนี้แหละมั่วๆเมนูสุขภาพ
เอ๊ะเบนอย่าบอกนะว่าจะเดินขึ้นบันไดอีกอะฮะ
ถ้าไปเดินออกกำลังผมจะหุ่นดีอย่างนี้เหรอ
นะ เรียบร้อย
ชั้นสามสิบเก้าใช่ไหมนายก็ขึ้นลิฟต์ไปสิ
เดี๋ยว เราวันนี้เราจะใส่เต้าหู้แข็งด้วย
เชิญครับ คนเยอะนะคะ
แล้วก็จะมีเนื้อปลากระพงนะคะ
อย่างนั้นได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องรอให้น้ำเดือดก่อน แล้วเราค่อยใส่จะได้ไม่คาว แล้วก็เนื้อปลาจะได้ไม่เละ ส่วนแตงกวา แตงกวาก็ไม่รู้ว่าเขาควักไส้ออกไหมนะ ก็ทำแบบมั่วๆ มีควักออกบ้างกับไม่ออก ก็เดี๋ยวจะใส่เป็น เออ เออ ใส่ไปเหอะ แล้วก็ <laughs> มะเขือเทศราชินี จริงๆว่าจะยำ แต่ว่าลืมซื้อ
อ๋อ ได้เลยครับ
เครื่องทำยำมาในซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่มีเครื่อง
เรื่องนั้นผมถนัดนะ
รอนะครับโอ้โทษทีฮะ
ทำยำก็เลย ต้องทานเป็นเมนูต้มเพื่อสุขภาพซึ่งออนจะ
จะให้ช่วยครับ
ออนจะไม่กินผัดกับทอด
ไม่เป็นไรครับ
ออนจะไม่กินเลย ออนจะกินแค่ต้มตุ๋น นึ่ง ปิ้ง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ โอเค ไว้เดี๋ยวมันสุกแล้ว จะถ่ายรูปไปให้ดูแล้วกันเนาะ ปิดแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย